สวัสดีครับ e.a.t Channel ครับผมวันนี้ ผมก็จะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับคนที่ซื้อคาบูแดดมาแล้วนะครับผมแล้วก็ไม่ได้มีเจ้าตัวนมหนูน้ำมันนมหนูอากาศเอาไว้ไล่นะครับก็จะค่อนข้างลำบากหน่อยเนาะหรือว่าบางคนอยู่ในพื้นที่ที่ไม่สามารถที่จะซื้อได้ไม่สะดวกที่จะสั่ง Shopee หรือต่างๆนานาครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมก่อนอื่นฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ขั้นตอนแรกครับ เราก็แกะคาบูออกมาเนาะ สมมุติรูเดิมๆของนมหนูน้ำมันกับนมหนูอากาศของคาบูแดดเนี่ยมันจะเป็น112กับ38นะครับผม ก็ เราก็ไม่สามารถจะทำให้มันเล็กลงได้ใช่ไหมสมมุติถ้ามันวอดเนี่ย สิ่งที่เราทำได้นะครับผมก็ เจ้าตัวอุปกรณ์ช่วยของเราวันนี้ก็คือสายไฟนะครับผมนี่นะครับ วิธีที่เราจะทำก็คือเราจะเอาไฟแช็กมาเผาสายไฟนะครับผม ส่วนตัวผมคิดว่า เป็น สายไฟขนาด เป็นสายลำโพงก็ได้ครับ ไม่ต้องใหญ่มากอะครับ แล้วก็จุดไฟแช็กนะครับแล้วเราก็ หาความยาวให้มันได้สักนิดหนึ่งนะครับผม เสร็จแล้วก็ ผมคิดว่า standard เริ่มต้นที่2เส้นถ้าเส้นเล็กเท่านี้ครับ ขอโทษด้วยนะเมื่อกี้ผมมองนอกกล้อง สักประมาณเท่านี้2เส้นนะครับผม ดึงมา แล้วก็พันไอ้2เส้นนะครับเข้าหากัน แบบนี้ เสร็จแล้วก็ตัดครับผม ใช้กรรไกรตัด ชับ เสร็จแล้วเราก็ ดึงเจ้าตัวนี้มาเลยครับ เจ้าตัวนมหนูน้ำมันของเรานะครับผมเราก็จะสอด ลวดสายไฟนะครับเข้าไปในรู นะครับผมแล้วก็มันจะมีบ่าตรงที่เราใช้ไขควงนะครับ ที่เราเนี่ยเป็นบ่าของมันอะเราก็ใส่ไฟล้างไว้ตรงนี้ และเสร็จปุ๊บ มันก็จะเป็นเดือยๆแบบนี้ใช่ไหม เราก็เอาใส่เข้าไปใน เสื้อของมันเลยก็คือไขเข้าไปในคาบูเลย แบบนี้ครับวิธีนี้ผมแนะนำให้เพิ่มสายไฟทีละเส้นสมมุติถ้ามันยังวอดอยู่เราก็เพิ่มเข้าไปอีก1เส้นเพิ่มเข้าไปอีก1เส้น จนมันบิดดีนะครับ วิธีนี้ผมว่าก็ช่วยประหยัดงบประมาณ ลงไปได้เยอะเลยครับผม ก็ ผมว่าโอเคนะครับยังไงคลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้เนาะยังไงก็ฝากไลค์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมจะทำคลิปดีๆมีประโยชน์มาเรื่อยๆนะครับผมสวัสดีครับ